มาสรุปข่าววันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายนนะครับ มีข่าวไหนน่าสนใจไปดูกันครับ รวบผู้ต้องหาคดีหมายจับคดียูฟันนะครับ เครือข่ายแชร์ลูกโซ่หลอกเงินกว่า สิบเก้า ล้านบาทนะครับ หนีตำรวจนาน สิบ ปี บวชเป็นแม่ชีก่อนยอมมอบตัว แมทภีรนีย์กับสามีนะครับ ทั้งคู่โพสต์คลิปนะครับ ประกาศว่าแมทตั้งลูกตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้วนะครับ นครลอสแอนเจลิสลุกเป็นไฟนะครับ ผู้ประท้วงหลายพันคนพากันปิดกั้นถนนสายหลัก และเผารถยนต์ไร้คนขับครับ หลังโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐสั่งเจ้าหน้าที่ ไอ ซี อี จับผู้อพยพผิดกฎหมาย สภาพัฒน์ครับเผยครัวเรือนไตรมาสแรกปีนี้ยังพุ่งสูงนะครับ เตือนผู้ใช้ชีวิตติดหรูลูกคุณหนูติดแกลม เสี่ยงพฤติกรรมนำไปสู่การก่อหนี้เกินตัวนะครับ ส่วนใหญ่หมดไปกับอาหารบัตรคอนเสิร์ต ความสวยงามพร้อมครบร้อยละแค่ห้าสิบนะครับ มีเงินออมสำหรับยามฉุกเฉินเนี่ยน้อยกว่า หก เดือน คุณวิโรจน์ถามกัมพูชามีความชอบธรรมอะไรหลังส่งหนังสือเชิญไทยขึ้นศาลโลกนะครับ ซัดการกระทำเข้าข่าย ละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม วอนดึงสติกลับมานะครับ นักข่าวออสเตรเลียนะครับ ถูกตำรวจสหรัฐยิงกระสุนยางใส่เสียงดังสนั่นขณะรายงานสดการประท้วงในลอสแอนเจลิสนะครับทำให้เธอตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดนะครับ ขณะที่ต้นสังกัดออกแถลงการแล้ว คุณภูมิธรรมอุบไม้เด็ดนะครับ โน้มน้าวกัมพูชาคุยปมช่องบกนะครับ เวที เจ บี ซี ยันเป็นพื้นที่ของไทย แต่ถูกอ้างสิทธิ์นะครับ ย้ำไม่ทอดทิ้งปัญหาชายแดนใต้เชื่อมั่นแม่ทัพภาคสี่ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ร่วมมือกันแก้ปัญหาเต็มที่หลังพบระเบิดก่อกวน สุดท้ายนะครับ ไทยตอบโต้บ้างครับ ลดวีซ่าคนกัมพูชาเหลือ เจ็ด วัน กต.แถลงได้รับสัญญาณดีแต่ยังเปราะบาง ยันไทยพร้อมแล้ว เจ บี ซี สิบสี่ มิถุนายนนี้ หวังทั้งสองฝ่ายหาทางออกอย่างสันตินะครับ ติงต้องเคารพซึ่งกันและกัน และนี่คือข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบข่าวฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ